สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัปดาห์ของวันแม่แห่งชาติกันค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะ วันแม่แห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดหรือวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเรานั่นเองค่ะสำหรับดอกไม้ประจำวันที่ 12 สิงหาหรือวันแม่ ก็คือดอกอะไรคะ สีขาวๆหอมๆดอกอะไรคะเด็กๆ ก็คือดอกมะลินั่นเองค่ะ แล้วก็สีประจำวันแม่ก็คือสีฟ้านั่นเองสำหรับวันนี้ Kru_In ก็มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่อง เป็นนิทานเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ มีชื่อเรื่องว่ากุ้งกิ่งรักคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง กุ้งกิ่งรักพ่อแม่ กุ้งกิ่งตัวกลมยิ้มเก่ง สนุกคลื้นเครง สดใสเริงร่า กุ้งกิ่งยิ้มกว้างตาหยี น่ารักแสนดี ช่างเจรจา ตื่นนอนตอนเช้าสดใส กุ้งกิ่งรีบไปอาบน้ำล้างหน้า แต่งตัวกินข้าวเองได้ ทำเองง่ายง่ายเสร็จทันเวลา หอมแก้มพ่อแม่ทุกวัน รักกันหอมกัน สุขสันต์หรรษา กอดพ่อกอดแม่ทุกวัน รักกันกอดกัน อบอุ่นนักหนา กุ้งกิ่งว่านอนสอนง่าย พ่อแม่ชื่นใจ ไม่ดุไม่ว่า กุ้งกิ่งไม่ดื้องอแง พูดกับพ่อแม่ ลงท้ายคะขา ตอนเย็นคุณพ่อเลิกงาน พอกลับถึงบ้าน กุ้งกิ่งคอยท่า เตรียมน้ำให้ดื่มชื่นใจ นวดแขนนวดไหล่ เหนื่อยไหมพ่อจ๋า วันหยุดช่วยแม่ทำงาน เช็ดโต๊ะกวาดบ้าน เก็บจานพับผ้า ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยลิดใบ พรวนดินถอนหญ้า ชวนกันเข้าครัวทำอาหาร ผัดผักเปรี้ยวหวาน ต้มยำผัดคะน้า ไข่เจียว ฝีมือหนูเอง แม่ชมว่าเก่งจริงๆลูกจ๋า กุ๋งกิ๋งป้อนแม่หนึ่งคำ ป้อนพ่อสองคำ อ้ำอร่อยจริงหนา อิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจ พ่อแม่ลูกได้กินข้าวพร้อมหน้า แม่วิ่งไล่จับจั๊กจี้ กับกับฮี่ฮี่ พ่อเล่นเป็นม้า ฮ่าฮ่าหัวเราะดังลั่น วิ่งเล่นด้วยกัน สนุกเฮฮา ก่อนนอนกุ๋งกิ๋งยิ้มแต้ จุ๊บแก้มพ่อแม่ แล้วนอนห่มผ้า พ่อเล่านิทานสนุกจัง กุ๋งกิ๋งชอบฟัง นิทานหรรษา อ้อมกอดแม่แสนอบอุ่น แขนพ่อนอนหนุน สบายนักหนา ครอบครัวกลมเกลียวรักใคร่ กุ๋งกิ๋งสุขใจ ลันลันลันลา นิทานก็จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ นิทานกุ๋งกิ๋งรักพ่อกับแม่สนุกไหมคะเด็กๆ กุ๋งกิ๋งเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยเด็กๆว่าไหมคะ เนาะวันนี้นะคะ Kru_In จะให้เด็กๆวาดรูปนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวของเด็กๆเองนะคะ วาดรูประบายสีให้สวยงามเลย ใครที่วาดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานผ่านทางแอป Seesaw มาให้ Kru_In ชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Kru_In ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ